คู่นี้โดนจับตา เจนนี่ Blackpink วี BTS หลังโผล่ดูคอนเสิร์ตเดียวกัน เรียกว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล เมื่อชาวเน็ตเจอสองหนุ่มสาวคนดัง วี BTS และเจนนี่ Blackpink ไปชมคอนเสิร์ตเดียวกัน อย่างคอนเสิร์ตของนักร้องหนุ่มแฮร์รี่สไตล์จุดประเด็นกระแสข่าวเรื่องความรักของทั้งคู่ให้กลับมาเป็นที่สนใจกันอีกครั้ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ แฮร์รี่สไตล์ได้จัดการแสดงคอนเสิร์ต Love on Tour ในเกาหลี โดยมีเหล่าดาราและเซเลบชั้นแนวหน้าของวงการเคป๊อปมาร่วมชมกันจำนวนมาก อาทิเช่น วี จองกุก อาร์ เอ็ม ชูก้าแห่งวง BTS เจนนี่ โรเซ่ แห่งวง Blackpink ซึ่งสำหรับแฟนๆ ต่างชาติการพบกันระหว่าง VBTS และเจนนี่ Blackpink เป็นที่สนใจเป็นพิเศษค่ะ คลิปของไอดอลสองคนขณะเดินผ่านกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ทันที ซึ่งในคลิปความยาว ห้า วินาที เจนนี่และโรเซ่เข้าไปในบริเวณที่นั่งของคอนเสิร์ต ซึ่ง VBTS นั่งอยู่ก่อนแล้ว สิ่งที่ดึงดูดความสนใจคือ วีกำลังมองไปที่เจนนี่ ชาวเน็ตบางคนมองว่านี่เป็นสัญญาณที่คลุมเครือของความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวหาระหว่างไอดอลทั้งสองคน ซึ่งก่อนหน้านี้ในปี สองพันยี่สิบสอง วีและเจนนี่ถูกจับตามองในเรื่องข่าวลือการออกเดท แต่ก็เป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง ปีแล้วที่ทั้งคู่ไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ดังนั้นชาวเน็ตบางคนจึงหวังว่าการพบกันโดยบังเอิญในคอนเสิร์ตจะให้ความชัดเจนกับข่าวลือที่เกิดขึ้นค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ